อีสานสตอรี่ออนทัวร์ครับผม ใช่ในต่างแดนอีสานอินดีครับ พา พี่พาน้องพาท่านผู้ชมมา หาหน่อไม้กันครับ วันหยุดครับ
มาหลายคนมาเลยเด้อ
มาหลายคนบ่ได้ครับตำรวจเขาจะจับ นี่มาสองคนครับ พี่น้องชมบรรยากาศครับ หาหน่อไต้หวันกันจ้า
เดี๋ยวมันคือห้องกับมันห้อง
แดดล่ม แดดแล้วมันมีลม มันเลยบ่ค่อยฮ้อนปานใด อยู่เกาะเนาะเป็นเกาะเนาะ ของเฮาอยู่นี่ก็ใกล้ทะเลนะครับลมแห้ง ฝนก็ตก จุดบางหันก็ตกเกือบทุกมือครับ มันนี่บ่ทันตก แต่ว่าบ่ายๆนี่บ่แน่
จะมาดูกัน
อืม หอดแล้วครับ ปลาหน่อไม้ นี่ครับ
บ้านนี้จะเป็นมัน
มีนอบ่
แต่บ้านเขาน่ะของเสีย อะไร กินไม่ดี
ลองไปดูสิ ออกไป
นี่ที่บอก
ปลานี่คือบ่ออก ปลาสีเล็กก็หันออกหลาย ปลานี่คือบ่ท่านเห็น อ้าว ตายแล้ว ปลานี่สิมีบ่ จักนอบ่ เห็นบ่เคเห็นจักนอบ่ โอ้ซอยตันเหรอมึงนี่
หลงนะ
ขอหมกไม้ก่อน
ต้องหลงขึ้นมาจากไหน
โอ้ห้อยคนมาหาคือกันนี่ห้อยห้อยห้อยดินก็เจ้ายำเข้าไป เจ้ามาหาก่อนเท่าแล้วครับ โอ้พอแล้วครับนอนหนึ่งครับ เอ็นแล้วเอ็นแล้ว นะพี่น้อง นอนหนึ่ง
หาหน่อดินอยู่นะ
ก็เจ้าบ่เห็น สวด
หาหน่อดิน
นะครับ โอ้ย
นี่
ว้าว
มีแบบมีแบบ
นอนไง
โอ้งามงาม งามงาม งามอยู่นี่เนาะ โอ้เบิด
นอนบักไงเลยพี่น้อง
น้องน้อยกับแคบที่กัน
ครับ
ถึงกับมันแคบ
โอ้ยหักหามเลย ไม่ได้ครับวะ แล้วหนึ่ง หนึ่งหนอ
งาม งามยังไง อุ๊ยจานอุ๊ยต่อ
ลุยต่อครับผม อุ้ยหน่อหนึ่ง
หมอนี่ใครออกไปวะ นี่
เห็นแต่ห้อยตีนก็เจ้ามาก็เจ้ามาก่อน
ว่าคนพาเลย
นะครับ
เขาแบบแบบ
หน่อหนึ่งพี่น้อง
มีหมอดินโผล่ขึ้นมามั่งแล้ว
ขุดเอา
นั่นไง
อ้วน เล็กๆปุ่น โอ้ยงาม
มีหมอดินโผล่ขึ้นมามั่ง นี่ไง ข้างในจานยังไงนี่
โอ้น้อง น้องไงครับ ทำแขนผมมันดิ
หน้าจานนี่แหละ
ครับ
ต้องมีหน่อดินโผล่ขึ้นมามั่งนะ
ไหน
นี่
ไหน
นี่ข้างหน้า แต่นี้ไปได้นะตรงนี้น่ะ
อ้าวมีดอยู่ไหนวะ เอา มีดที่ไหนล่ะ
เนี่ยพุทธเชื่อ
อ๋อ โอเคเห็น นอบักไงครับ
มีมีนี่หน่อนึง
นอดิน
อืมมาดิ
เออ นอข้างในครับสองนอครับ
เอาผมคุยให้เบิ่งก็ได้เอา
สองนอเลย
สามนอนนี่นอนนี่
โอ้สามนอ เดี๋ยวไปเห็ดน้องไม่สมแล้วครับ ไม่ได้กินนอสมโดนแล้ว โอ้โห ใหญ่มากเลย ได้ปะ ว้าว ว้าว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 
โอ้ตอนนี้คือถือว่าคุ้ม นอนเลย
ก่อนนี่หานอครับ กอคุณครับ กอคุณเป็นยังไง โอ้
เอาต่อไป ต่อไป
บุเข้าไป
โอ้นอนนั่นนะโคตรจะได้เลย
โอ้คุณนอนหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาหน้าคุณกัน โอ้สองนอสองนอ นะครับนอหนึ่งพี่น้อง ตัดเอาครับ ตัดนอหนึ่ง นี่ครับนอนหนึ่งครับ นอนนี่ไหม เงามันจะทางไหนวะ เงามันจะทางนี้เนาะพี่น้องคุณนะ ปื๊ดเงาไหม ครับ อู้ นอนนี่อวบคัก อวบคักอวบคัก ติดตามกันต่อไปครับ ครับพี่น้องนอนหนึ่ง ฟังเสียงหักด้วยครับ เอ้ยเสียงหักไหม แกะ ไหนเนาะข้างในนี่เนาะ โอ้สองนอครับ สองนอนั่งดิน เอาบนหนึ่ง เอาหัวมันเหรอเนาะไม่ใช่ยังไง เอานอเดียว นอนี่ครับนอหนึ่งเอาไว้ ไง จงไว้ก็เจ้ากินน้ำ ก่อของในครับ อู้ยปุ่นข้างในปุ่น นะครับผลงานผม พอได้อยู่ได้กินครับ แต่ว่าของน้องอีกสอบหนึ่งท่านออกมาครับผมครับอยู่ในข้างในผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเด้อครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ ทีมงาน อีสานสตอรี่ออนทัวร์ในเด้อครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อให้ทีมงานเฮามีกำลังแรงใจทำคลิป ต่อไปนะครับ ก็จะไปบรรยากาศ ป่าไผ่นี่แหละครับสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ